อันนี้พ่อแต่ล่มผ่านตองใบตองกล้วยต้นกล้วยแอน ฟังเสียงแค้นแอลออนกอมนอนผาอูไหม กะเต็นง้อยงาไม่หั่งกายเทิงกกโพ สากุโนแนวนกปกกายเอาปีกปอง หันมามองทางไตปานทับใหญ่พ้นขบวน หมดยางสวนไปมาระวางสาขาเลียวหมดกะเที่ยวห้างปุงขโนฝูงผ้ากันซอยหมดตาน้อยตาดำวิ่งย้ามลิงเต้นกองกระโจน เหลียวไปมาวางตนโพ้นใหญ่ขึ้นมาแจมจอมปวกแซมเป็นโน้นบอโคนน้ำล่มตอง หันไปมองทางกำฝ่าสีข้ามในน้ำทา ฝูงมัดฉาแหวกวายประกายน้ำแตกกระเส้น ทางพุ่นกวยโตนเตนเป็นหั่งต่อหั่งแตนพ่อปั่นแขนเหมิดหั่งแกงย่ามบัดล่มตอง เทิงคู่ข้องแม่งกะเบียเฟียบนบินบนมวล ส่วนส้มดมดอกไม้นำหวานให้หมู่แมลง ไก่ลงค้อนตอนสิแจงตีปีกแข้งย่ามสางหมอกพ่วมจางเหือดหายสิไลคุ้ยไปเลียง อายทิดเสียงสีหนาลุกขึ้นมาจากบอนความสุขตอนอยู่บ้านวิมานแผ่บัดกายคอน ได้บรรเทาทุกหอนพักผ่อนย่ำหวนเฮือนเป็นเสมือนทิพวิมานถูกชีวันแนวเสือย่ามได้เมื่อมาบานสุขสำล้านอบอุ่นความหมองคุณกระจางแจงมีแห้งพอพบวิมาน แม่นอยู่ใสกะบ่คืออยู่บานนอนเฮือนทานป่านสวงบ่อิ่มส่วงสนิตาซำหยาข้ามุ่งแอม แม่นอยู่แก้มปราสาทกวงบ่ป่านห่วงห้างเก่าแม่นเฮือนตูบต่อเหล่าพี่ล่มหาวอิ่มผาไทย บัดนี้เรื่องบรรทายนิท่านใจก่อนอีสานฝากตำนานปิดกถาหากคามีขอบุญช่วย แต่งให้สวยไปนาข้าถาอย่าลืมลาย อย่าให้ไล่พลอยย้อยให้ย้อยเหลื่อมเป่งพัน จังว่าบาทนี้นั่นสารต่อข้อนิท่านภาคอีสานภาษาเล่าเว้ากันแต่พ่อหู ตอนย่าคู่สีข่าวบ้านสัตว์ท่าท่านขึ้นบ้านใหม่ ไผสีอายขายนาพญาหน่อยสีต้อยก่อน เริ่มนิท่านกันย้อนตอนย่อมเพิ่นสีขึ้นเฮือนปลูกหลายเดือนจนเสร็จสิเฮ็ดบุญคูนบานพ่อใหญ่จานหามือถือวันดีนิยมแต่งพุทธพหัสสุกแจงแห้งมือจังสีเฮือง ขึ้นบ้านไม่ถือเป็นเรื่องปาดเปลืองพุ่มปัญญาตั้งแต่หาหมองปุกทุกอันสำคัญล้วน บ่ละบวนจนแล้วมีแต่แนวต้องเบิงเพื่อให้เลื่องบัดอยู่สนบ่ห้นหอนให้หุงห้อง เว้าอวยหาหมองโคงโล่งบอนถึงเหตุการณ์โยมถือขันมาล่ากาบหลวงตาพะเดียงแจง ย่ามมือแรงม่นเข้าบ้านสัตว์ท่าท่านขึ้นบ้านใหม่ ตั้งมงคุณบานพอใสสวดมนต์ให้ลูกเต่าเทิงสันเข่ามืออื่นนำ ถือหลวงพ่อเป็นผู้คำลูกหลานซ้ำผู้อาศัยนิมนต์ไปโพดท่านนมัสการตามนี้ เริ่มพิธีประมาณทุ่มโยมประซุ่มทาหลวงพ่อมือแรงน้อผมสิให้ทิดน้อยมาค้อยเจ้าทาหับทาง หลวงพ่อบอกข่อยว่างบ่ยากอย่างแนวใดจังสิไปดอกย่ามแล้งไปแต่งงานสาทางพุน ตั้งมงคุณขันหาโตบูซาพร้อมพำพุทธรูปไปน้ำบาทน้ำมนต์สุอันสินสายสินด้วยยาสุลืม ตกย่ามแล้งแสงแดดคึมคนลืมปลาล่าดอนอวยกับค้อนเศร้าพักทักกันเอิญเมื่อบาน ผ้ากันหันเหยอนทิมหน้าดอนจิลีดลำเสียงเขียดล่ำแอดแอวน้ำแท่วคุงทงหน้า มองไปเบื้องขอบฟ้าสีหน้าผ้าเป็นเหลืองลาย ดำตัดสายแสงสมพ่วมสีมมหน่วยตะเว้น อึ่งขนึงตึงเต้นเสียงเล่นมวนส่วนหัวซุ่มแม่ขั้วจัดอาหารสิเลี้ยงกันเมื่อแรงนี้ ด่านพิธีย่อมเต่าฝูงค้นเถ่าแน่นอัง นั่งเป็นแถวเรียบร้อยค่อยถ่าหลวงพ่อมา ตอนนั้นพ่อแต่ปิดเบิงฟ้าหน้าผ้ามืดบังสนิทคนกะติดแสงไฟให้ซองเห็นพ่อแจง หลวงพ่อแย่งทางตาลพ่อตะวันลาบเหลี่ยมเล่ากะเตรียมทาจอล้อพร้อมแต่สิไป พ่อทิดมาภาคกันยายหอดบ้านไม่บ่ท่านโดนเพิ่นนิมนต์หลายวัดย่านพระขาดบ่พ่อเก่า สำพ่อข้าวเศร้าแห้งแล้วเงียบเสียงแซวท่ายกว่า บัดนี้ถึงเวลาเซินบูซาไหวพระเจ้าภาคกันเว้าหับศีล สามารถท่านเสร็จสิ้นท่ายกวาวิปัตติพระปริตขัดมนบนสะเคเสียงเยินโสดเสียงเพิ่นนโมตังสวดมนต์ขังพลังใหญ่แม่นผู้ใดใจนิ่งมงคลมิ่งเกิดแก่เขา ในอดีตเพิ่นเบาเป็นเข้าเรื่องนิทานมา แม่สัตสาฟังธรรมวิบากกรรมนำขึ้นฟ้า ตายแล้วผ้าไปเบืองเมืองสวรรค์อันสูงทรงไผลืบสงคุณพระเจ้าผ้ากันเว้าแข่งพระธรรม เพิ่นว่าเป็นบาปซ้ำตามแต่งให้ใจเสีย มีลูกเมียว่าฟังความกายเป็นไล่ดื้อย้อนบ่ถือคุณพระเจ้ากรรมเป็นเงาตามทุกแห่งพระแสดงบ่อ่อนน้อมปัญญากอมดอกบอใส เพราะฉะนั้นยาสุใดเหตุอยากไล่ย่ำสวดมนต์สนละวนน้ำหยังสร้างมั่นเศร้าการไว้ ให้ใจใสต่อตั้งระวังตนสำร่วมเทียงเฮ็ดใจใสสะอาดเกียงจนเสร็จเสียงดอกเพิ่นเศร้า ยาสุได้ปากเว้าตานกล่าวคุยกันสิเป็นการบ่เข้าลบนบพระธรรมจำไว้ บัดนี้สาธยายมนทวนบทสมควรสวดได้ที ม่วนสายศีลเสร็จพิธีมีน้ำซ่าน้ำฮอนประเคนทอนยืนถวาย เว้ากับโยมบ่โดนใดพ่อถามไทยเฮือนซาน โยมเตรียมการกินแล้งเขาแต่งผ้าก็เลยยาย อยู่โดนไปกายย่ามเลียงโยมสีเครื่องฟ้าวกับตาวหอดมืออื่นตอนเศร้ามาสันเข่าวางจังหัน หยับมาเมี่ยงมองจันย่านเย็นก่อนย่อนทางยาวเว้าถึงเข้าเหตุการณ์ผ่านถึงย่ามเศร้า ฝูงคนเถ่าเตรียมจอพ่อแต่เห็นขี่ฝ่าโพเสียงอโลสีหามาเด้อเจ้าผู้หักแพง ตอนนั้นพ่อเสริงสางอรุณแจงสัตท่าแตงโภชนา จัดเข้าป่าอาหารเครื่องท่านสู่แนวไว หลวงพอในตอนนี้เข้าพิธีขึ้นบ้านใหม่ พ่อแต่ลวงบันไดทองทั้งในใส่ห้องเอาเด้อทองมาสร้างเป็น ตกกะใจทึ่งตื่นเต้นเห็นโยมแหงมาหลายคิดอยากอายเลืออดเอาบ่เบาหยังดอกพ่อดีสงสัยมีอาหารค้างมือเศร้ายั่งดีๆอยู่หลวงพ่อคู่กลุ่มทองมันไหลห้องอยู่บ่เศร้า คิดถึงวานมือเศร้าสันเข่าแม่นมีหยังผิด อาหารคงเป็นพิษนางบิดกายขัวซ้าย เห็นติ่งหลายโยมเลยเว้าหลวงพ่อเฮาเป็นหยังนอ ปูเสื้อเอียงสันบ่หรือมันจอเบียดกัน มันบ่เป็นจังสันหลวงพ่อทานหาทางบ่เป็นหยังดอกสัตท่าฝ่าวสวดสามันโดนแล้ว ข่อยมีแนวสิไปนาโยมเพิ่นมานัดไว้ด่วน เห็นสมควรตอนนี้พิธีเริ่มลดยานาน พ่อแต่ว่าจังสันโยมก็อ่านบูชาสมาท่านเบญจศีลรับศีลพระคุณเจ้า หลวงพอเล่าทนกันสวดจังหันจันกว่าเก่าบทผ้าหุงพันแห่งเจ้าสยันโตฟาวเลงลง มูพระสงฆ์หันใจสั่นเกือบบ่ท่านเพิ่นหลวงพอ แม่นสวดไว้หยังกะดอยามาส่อหลวงพอปราม ความจริงเหตุเพิ่นจำย้อนล่มนำออกทางหลังย่านเสียงดังคนใดยินกินสิลอยก็ตามแล้ว คนทั้งแถวบ่หารทวงเมิดทั้งปวงมิตรศิลีแม่นไผตดตอนนี้บ่มีเว้ามิดสู่คน บัดใดแท้หลวงพ่อสนใส่กลนำโดยทางเสียงเบียงให้คนบ่สนใจสวดไว้เทิงดังพร้อม บ่มีย่อมเสียหน้าสวดคาถาจบแล้วทัว ซุ่มแม่ขั้วยกถาดเข่าเจ้าท่านฝ่าวยืนถวาย มีปัจจัยวัตถุตั้งสุทินนั่งประเคนทรง ไทยธรรมแด่พระสงฆ์ยถาลงหยาดน้ำให้คูณคำอุทิศหา แล้วให้พรบอซาสับพี่ว่าจบลงเสียงของโมงสัญญาณพิธีการจบสิ้นโยมก็ผินลงไตผ้ากันไปทาอยู่ลางสำพังสงฉันเขาล้อกินเขาก่อนคืน ตอนนั้น หลวงพอยังบ่ฟื้นพญาตื่นไปมาคิดว่าฉันเราคงไข้สวงไปบรรเทาบาง กะเหลือทางท่ายกเท่ากับเจ้าท่านของบานใหม่นั่งดูแลพระสงฆ์ไว้อันใดพองเบิงแย่ง ออมเนื้อใส่หมากแข้งแกงปลาคอเทิงของหวานหลายอันฉันปอนลงเพื่อให้ส่งอาการไว้ แหงสันไปทองเป็นคืนคือสิฝืนบ่มีอยู่ ทองปวนปันล่มดันอยู่พอคู่เท่ายุ่มบ่ไหวยาว่าเขียนขี่ลายขี่ไหลหลอดออกทางหลังเป็นตาสั่งแทนอโตหลวงพ่อโซในใจหาย พ่อดีในตอนนั้นพระเพิ่นสันแล้วทัว ซุ่มแม่ขั้วยกถาดเข่าออกไปเต้าเลี้ยงหมู่คน วัดอื่นล่าพอโซนนางโดนอยู่มั่นสายเจ้าพาไปทรงทางพระสังล่าเมื่อโคง หลวงพอคงยังนิ่งบ่ติ่งกายย่านไหลเฮีย ขั้นโยมว่าบ่มีย่านเฮ็ดเสียใจทานถวายหวานและยา ฉันนำซาสูบยาโปโสหาบอนถอนอุบาย เหตุจังไดสิหารลุกถูกค้นกะแล่จอง พ่อดีมองขัวทรายสมองไว้เห็นศาสตร์ไม่ โยมปูไว้ข้างหน้าว่าจะเว้ากล่าวขอ ศาสตร์ภายนอกผืนนี้ลายงามดีให้ได้บอ ศาสตร์หลวงพ่อขาดเมิดแล้วหนูแมวยำจนบอยั่ง ญาติโยมมาเห็นศาสตร์ห่างบ่กานางเทิงอายบ่มีไผตำท่อหลวงพ่อหาแต่โดนแล้ว หรือซื้อแถวใดเจ้าคอยขอเอาซื้อต่อบ่ให้ขอกะได้อยากไปไว้ท่าหับคน ขออภัยหลวงพ่อโซนศาสตร์คนอื่นผมยืมมาเจ้าภาพจาว่าของเขาคงสิเอาบ่มีใด มาแพงหลายแท้สำนีงามอีหลีหลายเพิ่นตำ ยาใจดำให้สาธรหลวงตาอ่อนนำบ่เศร้า โยมกะตอบดังเขาเจ้าของเพิ่นสิมาถามขั้นผีผามถวายท่านยานเพิ่นนินท่าทวง ของทั้งปวงยืมมาใส่โปรดอภัยถหลวงพอ ลูกหลานขอเอาไว้ภายหน้าจังคอยท่าน หลวงพอเลยกล่าวตานสัทธาการท่านขี้เหนียวศาสตร์ผืนเดียวกะสางเข้มโพดว่าเต็มทะเลลน เหตุกุศลบ่เต็มร้อยของเพียงหน่อยยังขี่ที ให้บ่ได้อีหลีคอยขี่ใส่สำเดเป็นศาสตร์เก้เกาเหม็น โยมว่าเล่าเว้าเล่นเห็นว่าบ่มีหยังสร้างหลวงพ่อกะตามตีขั้นกาขี่ทดลองต่อย ซุ้มหมูเจ้ายะท่าคอยแกงบักหอยสิออกลางเอาเด ยาสุวาเป็นตาสั่งเป็นหยังคอยสิบอกาล้องทาอีกเบิงแม่ โยมแซววายานบ่แน่ไผสิแก่กับอารามตามแต่ใจหลวงพ่อแล้วกาเฮ็ดแนวกะล่องตี พ่อได้ที่หลวงพ่อเฒ่าเล่ากะวาสั่งมาล้องขี่จักกองก็หน้าอึลุกขึ้นพื้อจีวรกวง ของทั้งปวงอันสุดกันสั้นสบงลงศาสตร์ใหม่จากว่าไผเป็นไผกะแตกไปทั่วบ้านเกินกันกินกระจาย นี่สมกี่ที่เอาให้ขี่ใส่เลยเป็นหยังแม่นสีสร้างกะสร้างแล้วคอยเปิดแนวซุ่มเจ้า บ่ให้เอาแถมเว้าให้เป็นจังใดมาท่าพอ คอยกล้าบ่บัดนี้เหม็นขี่กะสร้างตี จื้อไว้เด้อบัดนี้อย่าขี่ทีแพงหลาย ถือขี่ใหญ่เป็นใดคนหลวงพอมนออกไล่เล โยมนาเบตกใจเจ้าไปท่าเล่าบ่คิดที ว่าแม่นเล่นเป็นอีหลีได้ของดีขี้มินแท้หลวงตาแก่ใส่ยังจัง บ่เว้าหลายให้คิดบางหลังงานเลิกสิเป็นใดกะต่างไผต่างมันเรื่องนิท่านกะลงมวล บทสมควรกะถาไทยขออภัยมองใดลวงความจริงหลวงพ่อนี่สิมีแท้บอนจังใด เว้าแต่เป็นนิท่านไว้ให้ได้ซองข้องหลังนิท่านต่างโตแทนเว้าแปนบ่มีคาง คนอีหยังสมัยนี้สิมีจริงอิงมาว่า เรื่องหลวงพ่อคือพญาคิดไปมาจังสิหูเป็นคู่ให้แก่เฮา ฝากความหวังเอาไปเว้าผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเคยสอนอุท่าหอนสืบจากคำลำน้ำยาไล่ลาง ยาจางหายไล่เลือนเดือนวันภาคกันลำผู้อาเนยเขียนพญาสืบคำนำสัทธาแต่งแต้มให้แนมคอยอยู่ใจซะแล้ว ประเพณีพี่น้องท้องถิ่นดินอีสานเสือกันน่านโบราณผ้าเป็นแบบมาแต่โดนเนิน ควรเสกเสริญย่อยองข้องงามจำแล้วจือถือเป็นแบบใบบางอย่าว่างทิมบ่อเฮียน ของใดดีอย่าให้เพี้ยนเลื่อนลายหายหนีแม่นพิธีสมัยเดิมต่อเติมอย่าเมินอ่าง อย่าว่าทางสมัยกีบ่หอนมีแนวตาเสืองมง่ายเหลืออย่าเว้าให้เฮาหูหินตรอง ลืมที่มาบ่ถือต้องซ้ำลืมปองกำเนิดโตโสแต่ตามผู้อื่นผ้าสีซองหาบ่เห็นกล แนมเห็นสนบ่มีพอย่อยตาขอเหลียวแต่เพิ่นยาสุเพิ่นขออ่างล่องตองบางแต่เก่าทำการสร้างเฮือนความหูลำประมาณซ้ำล่าค่าใจ บ่มีไผตีเป็นเงินเพิ่นซอยกันว่านเบา ผ้ากันเอาแห้งช่วยอำนวยงานสร้างเป็นกลุ่ม แต่ขุดหลุมหาใหม่นำใจล้นอังประมาณ ปลูกเสาแหกเสาขวัญตาลว่านเถ่าแก่อาวุโส เพิ่นสิโสบอกทางอย่างใดสิดีคำ ปัญญาธรรมสืบน้ำทานแต่โบราณถือบ่ลาย ของมงคุณประกอบใส่อันใดพร้อมจังกะทำ ปลูกจังใดจังสิคำอยู่น้ำเพิ่นได้น่านโดนล้วนกุศลปัญญาคาอันใดสิมาเท่าสำคัญชาวอีสานแท้ผู้มาแล่ย่อนใจเพิ่น ล่าค่าเงินเทียบบ่ได้น้ำใจนี่แต่ก่อนมา เพิ่นสร้างเฮือนเสมือนสร้างคุณค่าบ้านคือทาไปหากัน ซ้ำลูกหลานมาขอเน่าต่างกะเอาใจเตืองบ่มีเปลืองบาทแบ่งการขอแห้งมาซอยเลี้ยงพี่ขมสมปาน้อยน้ำตาย่อยอิ่มใส่กันผุนตัว เข่าห่วมผ้าป่าห่วมบานฝันเกี่ยวเที่ยวหาเป็นวงศาคณามิตรใกล้ชิดกันทุกแรงเศร้า คอยมีเกลือเจ้ามีเขาย่างเคยเอาแลกกันอยู่ความอีดูเอื้อเฟื้อเหลือสิเว้าอังพะเนิน สุมือนี้นับว่าไก่กันเยินสิเอิญซอยอย่าค่อยหาต้องเงินตาราคาแห้งจังแต่งการงานคองสิถามข้องตั้งแต่กี่เสียหนาฟี่อย่าไปสาวซุ่มพอตูเคยเอิญหลานกินเขาเศร้าแล้วยุคเจริญ สมัยนี้ทำทาเอิญเพราะอยากเซินเดินหนีคันพิธีทำบุญคิดใส่ทุนกำไรเบีย บ่เลี้ยงเกียร์สมนามคือความงามสมัยเก่าผู้ใดเอาบุญบานเป็นงานสร้างมวลใส่กัน พิธีการแต่ละขันผ้ากันมันเอาแห้งหนุน คำขาดทุนบ่เคยมีเบิ่งแต่ดีมาคุยเบา มวลกันเฮ้าคำนี้เป็นไม้ตรีประสานจองค้นปรองดองเป็นควงบานสำล้านซืนอยู่กระเสริม ยุคสมัยค้นเริ่มบ้านเดิมห่างสถานนอน ทิมดงดอนพีหน้าคาบ่เห็นคือข้าวกี เห็นเพิ่นดีกว่าแนวเขาผ้ากันเอามาแปลงใส่ ซ้ำศาสตร์ไม่เปื่อนขี่ของดีแล้วพันเล่าเหม็น เศร้าสะเด้อความตื่นเต้นเห็นของเพิ่นเป็นของดี ดีก็ดีแต่เขาส่วนเฮาอย่าลืมบาน ภูมิอีสานเสกสรรไว้ปัญญาหลายเกินสิกาว สรุปเป็นเรื่องเล่าชาวอีสานแต่กี่เฮาเป็นนี่อย่าสุลืมเด้อทานเอ๋ย